สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้า ทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็ง วันนี้วันที่ 22 มกราคมนะครับ 2567 นะครับ เรารีวิวสินค้านะ ครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งครับ มาสเต้ไป ครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้10ตัวเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับ สันจะหนา7 มิลครับ ยาว1 ฟุตนะครับ ครับยาว12 นิ้วพอดีนะครับ1 ฟุต ด้ามยาว6 นิ้วครับ ความกว้าง2 นิ้ว1 หุนนะครับ สันหนา7 มิล ไม่เรียวนะครับสันหนา7 มิลหมดเลยนะครับ ด้ามยาว6 นิ้วครับ ไม้ประดู่ครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ เรามีท่อ PVC ให้ หนึ่งอันนะครับไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับพกง่ายครับ ผมเดินทางไปไร่ไปสวนไปป่านะครับ ครับ สวยงามนะครับ เราจะทดสอบคมให้นะครับ คมประมาณนี้นะครับ ครับ ผ่านครับ เราไม่ผ่านครับ หลังจาก ต่อไม้ไผ่แห้งแล้วเรามาดูคมนะครับ คมยังอยู่ เหมือนเดิมนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะครับ สินค้า มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ยาว1 ฟุตนะครับยาว12 นิ้ว สันหนา7 มิลครับ กว้าง2 นิ้ว1 หน ด้ามยาว6 นิ้วครับใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดครับ สินค้าพร้อมส่งนะครับ 1,000 บาทมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้เลยครับขอบคุณครับ